สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีมิถุน ธาตุลมค่ะ ทำคลิป ช่อง YouTube ที่เปิดร่วมกันกับเพื่อนๆ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัย เออ ขออภัยด้วยนะคะ โดยเฉพาะน้ำเสียงค่ะ น้ำเสียงดูมีความสุขนะคะ ราศีมิถุนค่ะ ธาตุลมค่ะ คำว่าเกิดขึ้นที่ใด เกิดกับไผมันบ่สำคัญ มันจะอยู่ตรงนั้นบ่หายตามกาลเวลา เสียงดีค่ะ มิถุนธาตุลมค่ะ ข้ามภพข้ามชาติ เนื้อคู่เกิดหรือยัง หรือว่าเกิดแล้วก็มีเหตุให้เกิดเพราะ การอยู่กับปัจจุบันกรรมนะคะ ข้ามภพข้ามชาติใช่ว่าเราจะได้ครองคู่กันนะคะ มา กันหลายคนค่ะ มิถุนธาตุลมค่ะ เออ นะ พระพฤหัสค่ะ ตัวแทนของคนรักคู่ครองค่ะ และตัวแทนของกรรมอาชีพค่ะ อืม อ่า ไม่ต้องเสียขันหมากมั่นค่ะ สิ่งที่ได้มาการเงิน การงาน คู่หุ้นส่วน สัตว์เลี้ยงแสนรัก ความมั่นคงปรากฏแล้ว มีความมั่นคงแต่เล็กแต่น้อยจนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะมีคู่ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมาค่ะนะ พระพฤหัสหมุนเวียนมาอยู่ในเรือนของกรรมะปัจจุบันกรรมค่ะ มั่นคงแล้วนะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ ถึงเวลาที่จะมีคู่ตุนาหงันนะคะ ถึงเวลาที่จะมีครอบครัว ชีวิตใหม่จะเริ่มต้นแล้วค่ะ การผจญภัย การเดินทางชีวิตลันลาค่ะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ ถึงวันเวลาที่มั่นคง ในเรื่องของการงานอาชีพคู่หุ้นส่วน ฝ่ายตรงข้าม ผู้อุปถัมภ์ค่ะ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมานี่แหละค่ะ ตนเองค่ะ นะ ตัวตนของตนเองเลยค่ะ การจะมีครอบครัวเล็งไปที่ตนเองได้ตัดสินใจค่ะ การเดินทางชีวิตจะเริ่มต้นแล้วนะถ้าไม่เดือดร้อนใครไม่เดือดร้อนตนเองก็ หาใครไม่มีหรอกค่ะ perfect นะ โอกาสมาถึงแล้วค่ะ หญิงชายในฝันเลิศเลอ perfect ไม่มีนะคะ การเริ่มต้น ถ้าคิดว่าตนเองมั่นคงทางด้าน อารมณ์นะความเป็นผู้ใหญ่การเติบโต อยู่ในแวดวงของการงานการสังคมเพื่อนนะคะ อืม บอกแล้วว่ามีไม่มีใคร perfect นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันหานะคะการเงินค่ะไม่เสถียรค่ะเพราะความประมาทคือหนทางของความตายนะความตายก็คือภาพรวมก็คือเราประมาทกับการจับจ่ายใช้สอยนะคะฟุ่มเฟือยแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมกินดื่มนะคะ ทำเดิมๆไม่ได้ค่ะต้องรับผิดชอบชีวิตของตนเองได้ถ้า รับผิดชอบชีวิตตนเองได้ก็ชีวิตคนอื่นก็ไม่ต้องกังวลนะคะ สุขุมรอบคอบกับการกระทำค่ะ ฟ้าผ่าเปี้ยงนะคะ สายฟ้าแลบค่ะ ถ้าจะแต่งงานอย่าทำตามอารมณ์ค่ะ สายฟ้าแลบนะคะอุปสรรคปัญหาค่ะ ไปพบกับคนต่างที่ต่างถิ่น ถ้าคิดจะ มีเป้าหมายร่วมกัน นะได้พบกับคู่ที่เราแน่ใจแล้ว ว่า เขาดูแลตนเองได้ นะแล้วเราก็ดูแลตนเองได้ เมื่อเรา เติบโตรับผิดชอบชีวิต ตนเองได้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ก็อย่าทำตามอารมณ์ค่ะ ลาภผลจึงจะเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ค่ะ การเงินเศรษฐกิจ มั่นคงก่อนค่ะ อันนี้ยังคงดำเนินชีวิต ด้วยการตั้งแต่เล็กแต่น้อยเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ ก็ต้องได้พบกับคู่ที่เหมาะกับตนเองนะคะ ถ้าคิดจะ ได้ลาภผลโดยไม่คาดฝันคู่คนนั้นต้องเป็นผู้มีประสบการณ์ ผ่าน เหตุการณ์วุ่นวายความหวังพังทลายเศรษฐีค่ะ พ่อไม้แม่ไม้ค่ะ ฟ้าผ่าเปี้ยงรักสายฟ้าแลบ จะได้ลาภณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองในเมืองกรุงค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจค่ะ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจคนเดิม อันนี้ทำตามอารมณ์นะคะ ตัวเรา แล้วก็ บอกว่า เรา ไปพบเจ้ากรรมนายเวรไม่ใช่นะตนเองค่ะ เริ่มที่ตนเองการกระทำค่ะ คนรักเก่าค่ะ มีการเงินเข้ามาเล็กๆผสมน้อยคนทางไกลค่ะติดต่อค้าขายเจรจา กับคนต่างถิ่นอาการเริ่มต้นแล้วก็เริ่มต้นอีกนะคะกับการเงินการงานนะคนเครียดค่ะ คน ดวงที่จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายคิดมาคิดเยอะนะว่าว่าการเงินก็น้อยการงานก็ไม่ค่อยจะเข้ามาเท่าไหร่ นะก็วิตกกังวล กับสิ่งที่ผ่านไป อนาคตถ้าจะลงจากคานกินไม่ได้นอนไม่หลับอะคนเก่า ก็การงานมั่นคงดีนะคะมีพลังจากการที่ได้พบสตรีนะคะหัวหน้างานอุปถัมภ์ตนเองก็ได้ ร่วม ค้าขายนั่นมานะ ลันลาค่ะถ้ายังไม่พร้อมยังมีความเป็นเด็กร่าเริงสดใสรักอิสระไม่ชอบผูกมัด นะเพราะว่าการที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่สุขุมรอบคอบต้องเริ่มที่รับผิดชอบชีวิตตนเองได้ก่อนค่ะอีกฝ่ายหนึ่งนี่ก็ยังคงได้ แค่ตรงข้ามหุ้นส่วนคอยเกื้อกูลอุปถัมภ์การงานนะชีวิตก็ไม่ต้องรับผิดชอบการงานอะไรมากมาย นะก็มีการเงินรวยค่ะ นะ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากค่ะได้จับจ่ายฟุ่มเฟือยได้แต่งตัวนะการค้านี่ก็ได้เป็นคนทันสมัยค่ะ ทันสมัยทั้งคู่ค่ะทำอะไรได้ทำตามใจตนอย่าได้แคร์ค่ะอืมก็เลยไม่ได้แคร์ใครเลย มีการเงินจับจ่ายค่ะร่ำรวยการเงินเขานี่นะคะ อืม การงานค่ะ ได้มาจากการที่ ได้พบกับ คนไกลอุปถัมภ์ได้ลาภจาก หัวหน้างานค่ะเออนะ ก็ยังคง เชื่อมั่นในตนนะคะ คนฆ่าได้หยามไม่ได้ค่ะ นะไม่ลงจากคานง่ายๆค่ะถ้า มีการเงิน น้อยเกินไปนะอันนี้เขามีการเงินเยอะนะคะได้คนที่มาอุปถัมภ์เขาไม่ต้องรับผิดชอบอะไรกันมากมายรักกันก็ไม่ผูกมัดค่ะ คนรักเก่าค่ะ ได้การเงินจากการงาน การเดินทางไปด้วยท่องเที่ยวไปด้วยไม่ต้องเสียขันหมากมั่นนะ มีคน ให้การเงินอุปถัมภ์ ก็หมดปัญหาไปค่ะ คนต่างถิ่นค่ะดูคนรักใหม่ค่ะ อืมนี่แหละคนนี้แหละนะ เนี่ยพ่อไม้แม่ไม้คนเงียบค่ะ คนต่างถิ่นค่ะ นะ คนเข้มแข็งค่ะ อ่าในรอบสามสิบปีต่อมาได้มาเจอค่ะคนเงียบค่ะ อ่าคนพูดน้อยอ่ะเล็งไปที่การเงินเออการงานนี้สำเร็จค่ะ คนผ่าน ความผิดหวังมาแล้วอ่าคนเนี้ยชอบเก็บตัวมองไม่เห็นมองไม่เห็นตัวค่ะนะ ตรงพ่อไม้แม่ไม้ ผ่าน เรื่องราว ผิดหวังมาค่ะคนต่างถิ่น ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่าคนซื้อคนหล่อชีวิตสบายค่ะไม่รีบร้อนใช้ชีวิตเรื่อยๆชีวิตสบายนะทำการค้าก็แตกฉานในงานงานนี้ก็ได้ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นคน ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารคนต่างถิ่นทำงานค้าขาย ได้จากคนต่างชาติต่างแดนค่ะ คนแปลกหน้าแปลกถิ่นค่ะ อันนี้ก็ ผิดหวังมาแล้วก็มีความคิดที่จะแต่งงานอีกครั้ง ก็ได้พบกับคนไกลค่ะ ผ่าตัดอีกครั้งค่ะ พรหมลิขิตจัดให้ค่ะนะ Wheel of Fortune ค่ะคนไกลเนี่ยแต่งงานแล้วแต่งงานอีกค่ะ Wheel of Fortune เสาในเรือนเสา Wheel of Fortune หมุนเวียนมาในรอบสามสิบปี การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดใหม่ค่ะตายแล้วฟื้นคืนชีพเกิดใหม่อีกครั้งค่ะ ก็ได้มาพบรัก ผ่าตัดครั้ง อีกครั้งหนึ่งนะคะ เสาในเรือนเสาบ้านรถลักทรัพย์ที่ดินพร้อม ไม่มีอะไรมีฟรีมาฟรีค่ะลงมือทำกงล้อกงเกวียนหมุนเวียนไปด้วยมือเขาค่ะลงมือทำเองเล็งไปที่การเงินการงานแล้วก็สิ่งที่ได้มาหมดปัญหาค่ะ ได้พบคู่แต่ปางก่อน มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายกับคนไกลค่ะก็มีรถหลักทรัพย์ให้กับคนรักนะก็ได้พบแม่บ้านพ่อบ้านแม่ศรีเรือนอ่อนโยนนะคะ มีคนมาดูแลข้าวปลาอาหารแล้วค่ะ กงล้อกงเกวียนหมุนเวียนไปนะการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะเจ็บป่วยหาย ไข้นะก็ มีบุตรมาหนึ่งค่ะฉลองมงคลสมรสอุ้มท้องกำเนิดคลอดบุตรค่ะ การเริ่มต้นใหม่นี่ก็ ก็คือชาว นะ ชาวเออมิถุนค่ะปาฏิหาริย์ปรากฏนะรักทางไกลค่ะ ตอนนี้ก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะให้พบกับชาว มิถุนอ่าผูกพันมั่นคงเป็นครอบครัวเล็งไปที่ชาวมิถุนค่ะ มีสัตว์เลี้ยงแสนรัก มีครอบครัว อืม อ่า ผิดหวังมาก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะพรหมลิขิตจัดให้ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนหักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หัวใจคนเดิม อ่ะ อ่ะนี่แหละได้เจอแน่นอนนะ ของแถมค่ะ ไปเจอ รักที่ นะ ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างนะพลังความคิดมากคิดเยอะนะคะ ถ้าคิดในเรื่องเก่าๆอย่าไปคิดค่ะชีวิตเริ่มต้นใหม่ค่ะ นะอยู่กับปัจจุบันค่ะ แถมให้สำหรับคนรักเก่านะคนรักเก่านี่ก็ เป็นลูกจ้างบริวารนะก็มีการงานที่ได้เริ่มต้นติดต่อลันลาค่ะ ยังมีความเป็นเด็กอยู่ค่ะ เรา เหมาะกับผู้ใหญ่ค่ะนะคนนี้แหละค่ะ หลวงพ่อไม้แม่ไม้จะได้ลงจากคานนี่แหละ นะเหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคนรักใหม่ค่ะ ได้เริ่มต้น กรรมอาชีพการกระทำอยู่ปัจจุบันกรรมนะคะอันนี้เขาตัดสินใจมีคู่ อีกครั้งค่ะนะ นะไม่เสียเปรียบใครไม่เอาเปรียบใครค่ะ ได้พบกับ ความผิดหวังมาก่อนก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะปาฏิหาริย์ปรากฏด้วยเขาลงมือทำค่ะกงล้อกงเกวียนอยู่ในกำมือเขาค่ะการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะเช้งค่ะไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนเขาเปลี่ยนได้เขาก็ได้พบกับการเวลาสิ้นสุดนะคะก็ได้สุขทุกข์รวยจนมีหรือไม่ไม่มีเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ ผิดหวังมาก่อน เป็นคนเงียบค่ะเก็บตัวทำการค้า บริหารลำพังด้วยตนเอง แนวโน้มค่ะ เหมาะกับผู้ใหญ่คนรักใหม่ค่ะผู้มีประสบการณ์ค่ะ แนวโน้ม ราชาถือดาบ เชื่อมั่นในตนเข้าไว้ค่ะอย่าขาดศรัทธา ยิ่งในเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นผู้มีประสบการณ์ค่ะ มิตรภาพ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะเขากำหนดเอาไว้แล้วนะคะ คู่กันมาก่อนค่ะ คู่คู่มิตรคู่ประถมคู่ที่มั่นคงเคียงข้างกันค่ะ ได้คบกับมิตรภาพค่ะ แม้ตนเองจะ ขึงขังจริงจังจริงจังแต่ได้พบกับคู่ที่นิ่มนวลค่ะ เป็นมิตรภาพของความรัก ก็คิดบวกเข้าไว้ค่ะอย่าคิดลบค่ะ เนี่ยอันนี้ถ้าเขาบอกว่าเราไปเดิน กับคนพาลพาลพาไปหาผิดเดินกับบัณฑิตเพื่อนนะพาไปหาผลนี่ได้พบเพื่อนแล้วค่ะอย่าไป ขยายผลในเรื่องราวที่ไม่ดีค่ะ นะคิดบวกเข้าไว้ค่ะ The Sun นะก็จะได้ พบกับความสำเร็จนะคะ การงานการสังคมคู่ การเงิน ความมั่นคงธุรกิจโรงงาน ฉลองความสำเร็จนะคะ คิดบวกค่ะ คำว่าคิดบวกโลกสวยไม่ได้หมายถึงเป็นคนโลกสวยไหมจ๊ะนะคะ หมายถึงความเป็นไปได้ภารกิจนี้เป็นไปได้ฉลองความสำเร็จนะคะมีสัตว์เลี้ยงแสนรักมีการงานการสังคมมีคู่การเริ่มต้นใหม่ความรักใคร่นะดีมากเลยนะคะก็ได้พบกับการที่ ตนเองได้พบคู่เหมาะกับคู่ที่เป็นผู้ใหญ่กว่าและ พ่อแม่ญาติมิตรพี่น้อง อยู่ในระเบียบประเพณีสนับสนุนสิ่งที่เราลงมือทำอาทิตย์เป็นมิตรกับครูค่ะนะ ก็ได้คู่ที่อุปถัมภ์เกื้อกูล ฉลองความสำเร็จนะคะ ได้ทำความฝันสำเร็จนะก็ยังขัดแย้งขัดแย้งกับตนเองอยู่นะคะ อย่าประมาทเพราะความประมาทคือหนทางของชีวิตที่ไม่แน่นอน สุขเศร้าเหงารักเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคิดบวกเข้าไว้ค่ะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอได้บริหารการงานกรรม อาชีพนะคะ กรรมะ เกิดการแข่งขัน ขัดแย้งก็สร้างกลุ่มก้อนกลุ่มก้อนของตนเอง โดดเด่นประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงค่ะ สี่ดาบค่ะสบายแล้วค่ะ ดูผู้คนรายล้อมเขาทำอะไรเราก็ดูแลบริหารรับผิดชอบการงานและชีวิตของตนเองนะ ได้พบกับคู่ครอบครัวที่อุปถัมภ์รุ่งเรืองค่ะ ของแถมค่ะ ขยายผล กับสิ่งที่มี ด้วยการ ดูแล ในสิ่งที่ได้ค่ะสบายแล้วค่ะ ฉลองความสำเร็จค่ะได้รับการอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่นะอาทิตย์นะการงานการสังคมเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติยศศักดิ์ตำแหน่ง เป็นมิตรกับครูนะดาวคู่มิตร ตนเองก็ได้ทำการงานงานรูทีนงานประจำงานตารางชีวิตอุปสรรคปัญหาหมดสิ้นไปนะคะยิ่งใฝ่รู้ศึกษานะคะ การงานเปิดหลักสูตรคอร์สสั้นๆก็ได้พบกับ ความสำเร็จนะคะ พบรัก ที่รุ่งเรืองค่ะ สดใสค่ะ ในวันนี้เราเจอกันแล้วเจอกันแล้วนะคะ Freedom อิสระเสรีค่ะเหมือนนกน้อยโบยบินออกจากกรงขังสู่โลกกว้างชีวิตล้านลาได้รับการสนับสนุนส่งเสริมอยู่ในแวดวงสังคมเพื่อนฝูงคนรักการลงทุนที่ประสบความสำเร็จสดใสค่ะ ฮาร์โมนีค่ะเอียงหูฟังเพื่อนบ้านนะคะ รักเพื่อนบ้านเหมือนดังรักตนเอง กลมเกลียวปรองดองเริ่มที่ตนเองค่ะ Inspiration ค่ะคิดบวกโลกสวยค่ะเกิดแรงบันดาลใจค่ะ มีความมั่นคง ได้พบคู่ คู่ที่รักจริงค่ะ อยู่กับปัจจุบันกรรมค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ โชคดีค่ะ